อกสตรีนี่แสนอุ่น แม่คุณไฉนถึงอุ่นอย่างนี้ อกตึงตึงเนื้อตันตันปันอย่างนี้ ตั้งยวนเย้าหน้ายวนยีมาอยู่กับพี่เถิดนะแม่มา อกสตรีนี่แสนอ่อน ขอนอนขอหนุนเนื้ออ่อนหน่อยนา นึกว่าเอาบุญนะบังอ่อนหล่อนจ้าอย่างอนเงาเจ้ามารยา อกการดาช่างอุ่นละไม หนาวลมหรือจะต้องห่มผ้า หนาวฟ้าหรือจะต้องผิงไฟ หนาวผู้หญิงหรือจะอิงผู้ใหญ่ ถ้าพี่หนาวใจและใครจะให้กอดน้อง หากแม่คุณให้หนุนอก น้องเอ๋ยจะขอนอนกกต่างหมอน ถึงตัวตายมิยอมคลายถ่ายถอน อกสาวสาวช่างน่านอน อกบางอ่อนช่างอ่อนอุ่นใจ